สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กี่ผ้ามาอัปเดตประกาศฉบับที่ 2 ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน มาเบิ่งกันเลยว่าภาคอีสานของเฮาจังหวัดใดจะต้องเตรียมตัวรับมือฝนตกหนักลมแห้งเนาะพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังกันเลยในช่วงวันที่9ถึง14ตุลาคม65บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปานกลางจากประเทศจีนสีแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนส่งผลทำให้ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนตกหนักเกิดขึ้นในช่วงวันที่9ถึง11ตุลาคม 2565 หลังจากนั้นจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงโดยภาคอีสานของเฮาอุณหภูมิจะลดลงประมาณ 3-5 องศาเซลเซียสจ้าให้ระวังเรื่องฝนตกหนักลมกระโชกแรงและกะรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อแอดมินกะบ่ไหวละค่ะอ่อนแอแพ้ไปป่วยเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาละค่ะเฮามาเบิงในช่วงวันที่9ตุลาคม65เลยจังหวัดใดจะต้องระมัดระวังฝนตกหนักถึงหนักมากได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำภูอุดรธานีหนองคายชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีวันที่10ตุลาคม65ให้ระมัดระวังในส่วนของจังหวัดโคราชและก็จังหวัดบุรีรัมย์จ้าส่วนวันที่11นี่ภาคอีสานบ่มีจังได้กี่จะอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนให้เนาะสำหรับคลิปนี้กีลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย